ประกาศแต่งตั้งให้ เจ้าพระยาครุฑกลาโหม
เพราะเชื่อว่า story แบบไทยๆ รวมถึงลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์จะเป็นจุดขายที่ทำให้แอนิเมชันไทยไปไกลระดับโลก แอนิเมชันเรื่องล่าสุดฝีมือคนไทย ครุฑมหายุทธหิมพานต์จึงชุบชีวิตสัตว์ป่าหิมพานต์ให้มาประลองสู้ศึกชิงความเป็นใหญ่ นี่คือผลงานการกำกับเต็มตัวเรื่องแรกของชัยพร พานิชรุติวงศ์อาจารย์คณะดิจิทัลอาร์ตมหาวิทยาลัยรังสิต หลังเคยชิมลางด้วยการเป็นผู้ช่วยผู้กำกับให้ทำแอนิเมชันเรื่องยักษ์มาแล้ว โดยได้วิสิตศาสนเที่ยงรับหน้าที่เขียนบท การใช้ทุนสร้างเพียง แปดสิบ ล้านบาท ซึ่งถือว่าน้อยกว่าแอนิเมชันทั่วไป รวมถึงใช้เวลาสร้างเพียง สี่ ปี ยังแสดงให้เห็นถึงการทำงานแอนิเมชันที่ง่ายขึ้นกว่าในอดีต โดยเฉพาะเรื่องนี้เองที่กว่าร้อยละห้าสิบ เป็นฝีมือของนักศึกษาในการช่วยออกแบบและทำภาพเคลื่อนไหว
ถ้ามืออาชีพเขาก็มีสตูมีประสบการณ์แต่นักศึกษาไม่เคยทำ นักศึกษาได้ได้เรียนรู้อันนี้นะฮะการเคลื่อนไหวการกางปีกไปเลื่อน ประตูคอนเทนเนอร์เอาเพื่อจะอ๋อการสร้างปีกเหล็กอะไรเงี้ยเขาจะได้รู้ด้วยเอ่อบางทีออกแบบ character บ้างช่วยตัวรองบ้างบางทีก็มาดีไซน์ข้างหลังเพื่อจะให้เรียนรู้
พวกเจ้าจงรวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่เหลืออยู่เพื่อใช้ดุร้ายเหี้ยมโหดอำมหิตสามารถพ่นไฟ
ต้องบอกว่าตลาดของภาพยนตร์แอนิเมชันไทยในส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ต่างประเทศเป็นหลักแล้วนะครับ เพราะว่าด้วยต้นทุนสร้างที่ใช้จำนวนมากมหาศาล การ cover ต้นทุนจากการจำหน่ายการขายตั๋วในประเทศเองเนี่ยจึงยังไม่เพียงพอครับ หลายเรื่องจึงนิยมนำไปฉายในต่างประเทศ และที่สำคัญรายได้หลักอีกอย่างหนึ่งก็คือมาจากการต่อยอดเป็นลักษณะของ merchandise แบบนี้แหละครับ เหมือนอย่างภาพยนตร์เรื่องครุฑเองแม้ว่าตัวหนังยังไม่ทันได้ฉาย แต่ก็มี merchandise เป็นโมเดลของตัวเองแล้วครับ แม้ยังไม่ได้ออกฉายในไทย หากก่อนหน้านี้แอนิเมชันเรื่องครุฑมหายุทธหิมพานต์ก็ไปเปิดตลาดขายที่เทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์มาแล้ว กระแสตอบรับไปได้สวยไม่ต่างจากแอนิเมชันเรื่องก่อนหน้าอย่างก้าวศาสตรา ที่ได้โควต้าพิเศษฉายในจีน และไปได้ดีในตลาดแถบเซาท์แอฟริกาและยุโรป ส่วนหนึ่งนอกจากผลงานแอนิเมชันกำลังเป็นที่ต้องการมากขึ้น ฝีมือนัก animator ชาวไทยยังเป็นที่ยอมรับในตลาดโลก
เรียกมันว่าวาตะหรือไอ้จ๋อ
ด้วยตลาดแอนิเมชันมันเริ่มเติบโตขึ้นไม่ใช่เฉพาะแอนิเมชันไทยอย่างเดียวแล้วกันนะฮะแอนิเมชันต่างชาติเองก็มีการผลิตจำนวนมากขึ้น สมัยก่อนเราจะต้องรอเรื่องของดิสนีย์ DreamWorks อย่างเดียว หรือว่า Pixar เราถึงจะได้ดูแอนิเมชันแต่วันนี้มันไม่จำเป็นต้องต้องต้องรอสามค่ายนี้แล้ว มันก็สามารถที่มีมีมี ค่ายอื่นๆที่เข้ามา
ทุกเรื่องของพวกนี้เขาก็จะสร้าง สาม ปี ห้า ปีกันทั้งนั้นเลย แต่เขามีอุตสาหกรรมที่ต่อเนื่องเขาเราถึงเห็นของเขาอะตลอดเวลาทุกปี บางทียังไม่ถึงปีก็มีค่ายใหม่เข้ามา Fox Animation อะไรอีกเต็มนะฮะอันนี้เป็นอุตสาหกรรมที่ต่อเนื่องที่เราต้องการ แต่เราประเทศไทยเนี่ยมันขาดการสนับสนุนเยอะ ซึ่งเราก็ต้องมาเสี่ยงกันเพื่อเอาฐานคนดู เราถึงต้องสร้างแอนิเมชันให้สนุกเพื่อให้คนดูมาดูเพื่อเราจะทำแอนิเมชันต่อไปนะฮะอันนี้คือสัญญาณที่ดีของแอนิเมชันไทย
เริ่มเดิมทีที่ที่เราดีไซน์ออสมาเนี่ยมีความเป็นฝรั่งอยู่ ผิวสีก็จะออกสีอ่อน
การพัฒนาของเทคโนโลยีบวกกับฝีมือของแอนิเมเตอร์ไทยอาจทำให้อนาคตแอนิเมชันไทยไปได้ไกลในตลาดโลกและเป็นที่จับตาของนานาชาติมากขึ้น
ด้วยความที่เราอยากให้ออสเนี่ยมีความเป็นไทย ตอนแรกเนี่ยเราก็จะดีไซน์ว่าออสเนี่ยกลายเป็นคล้ายๆในการเหยียบเขี้ยวนี่สีชาติเนี่ย
และเป็นอีกช่องทางให้คนไทยได้แสดงฝีมือ
ถึงจะเป็นยักษ์ก็จริง
ไม่เพียงเป็นแค่คนเบื้องหลังสร้างผลงานแอนิเมชันให้กับสตูดิโอต่างประเทศเหมือนในอดีต
แต่เขามี ความคิดที่แตกต่าง จากตัวอื่น อสูรสีชาติเป็น ตัวละครที่
กวินภพ พันธุฤกษ์ Thaibpbs
มีความฉลาด ล้ำลึก
รายงาน
แต่ในขณะเดียวกัน